รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
นี
โอ้โห่
ช่วงนี้นะน้องไอนะพูดเลยนะเป็นนักแสดงก็ดีเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดีเป็นประชาชนก็ดีเป็นใครก็ตามในประเทศไทยหรือในโลกนี้นะ
ค่ะ
มีอาชีพเดียวไม่รอดแล้ว
จริงตอนนี้ทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยต้องแบบว่ามีอาชีพเสริม
ถูก
คืออยากได้ไอเดียใหม่ๆมากเลยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรดี
งั้นเราต้องปรึกษา
อยากมีไอเดียใหม่ๆอ่ะ
12 ราศีที่มาในวันนี้เพราะเขาไม่มีไอเดียอะไรเลยครับ
เฮ้ยเขาต้องมีไอเดียอะไรดีๆไงบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยไอเดียนี้เราไม่เคยคิดมาก่อน
คุยกันไปคิดกันไปอ่ะไปพบกับ
คุยหน่อย
12 ท่าน 12 ราศีครับ
ที่รักฉันชักอยากกลายเป็นเหยื่อหากเธอเป็นเสือเอาเกลือจิ้มเกลือจิ้มดูสักทีจะดีไหมเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนนะซอสรสชาติคงจะถึงใจมันรอไม่ไหวมันทนไม่ไหวละเธอจ้า งั้นลองรักกันมามา
ตอนนี้คือมีปัญหาไม่รู้ว่าอยู่บ้านทำอะไรดีอาชีพก็ไม่รู้จะทำอะไรเสริม
ลูก
มีไอเดียเด็ดๆอะไรบ้างคือตอนนี้มีคนมีอาชีพอะไรกันบ้าง
คิดว่าจะมีอาชีพใหม่ในชีวิตของเราไหม
เสริม
ของผมนี่ทำอาชีพขายครับตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยจะมีคนซื้อไหม
เฮ้ยขายกุ้งแม่น้ำเผาเป็นตัวตัว แช่ฟิตส่งทั่วประเทศไทย
อย่าเลยของแก
เฮ้ยนี่คือ
ไม่ของมันมีนี่ปลาจักระแลปลาจักระแล
ปลาโอกาเล่
มีอาชีพใหม่เป็นพ่อค้าขาย
เป็น
ครับ
กุ้งขายปลา
พ่อค้า
ใช่ครับ
ส่งตรงจากทางแบบว่าทะเลสดๆเลย
ใช่
แล้วพี่แมนนะคะมีอาชีพเสริมไหม
อันนี้แบบเป็นไอเดียได้เลย คือเวลาเราคิดอะไรไม่ออกขายอะไรไม่ออกเนี่ยผมใช้แค่คำพูดก็ได้เงิน
เฮ้ยมันได้ด้วยเหรอพี่
เฮ้ย
ได้ครับ
ยังไงอะ
ก็แม่ครับขอตังค์หน่อยแม่ครับขอตังค์หน่อย
อ๋อ
ครับผม
แม่นี่ไม่ใช่แม่ของเขานะแม่ไหนเมียของเขา
ครับ <laughs>
ตอนแรกแต่เขาเรียกว่าแม่
ก็มีครับก็เปลี่ยนเหมือนกันนะจากที่แบบทำงานนั่นนู่นนี่ก็ต้องขายของอย่างเช่นแบบขายของส่วนตัวที่ไม่จำเป็นอ่ะ ก็ปล่อยออกไปบ้างเนี่ยครับก็ได้เยอะก็
เนอะ
ช่วยผ่านไปได้
มันก็ต้องยอมนะอย่างผมเราทำรีสอร์ทเล็กๆด้วย
อ่า
มัน รายได้ของมันคือลูกค้าไม่มีลูกค้า มันก็เลยอยู่ไม่ได้ แต่เราต้องจ่ายเงินพนักงาน ถ้าเราไม่จ่ายเขาก็ไม่อยู่ไม่ได้เขาต้องมีครอบครัวอีกโอ้โหเยอะเลยเนี่ยมันยาก
ไงอ่ะ
ก็ต้องทำขนมทำอะไรในแบรนด์ของโรงแรมหรืออะไรเงี้ยเอามาขายเอามาอะไรเพื่อเอาเงินกลับเข้ามาให้
แต่อาลัวแกดีจริงๆผมก็สั่งกินตลอดแล้วแบบหัวเราะทั้งวันเลยไม่รู้แกใส่อะไร
เป็นอาลัวใบไม้เขียว
โอเค
พี่จิ้งหรีดขาว
ที่ทำบราวนี่ค่ะคือทำบราวนี่ซึ่งจะหวานไม่มากพี่ๆน้องๆเหมือนเราคิดสูตรใหม่อะไรเงี้ยให้รสชาติแปลกกว่าที่อื่นนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ดีดีจิปปี้เอ้ยมันไม่อะไร
ทำแบบแหวนแบบเนี้ยค่ะ
แหวน
มันเป็นแบบ chunky rings อะค่ะแบบใส่เยอะๆอะค่ะแบบใส่10 นิ้วเลยก็ได้
เหมือนให้มันออกเป็นการ์ตูนนิดหน่อย
ใช่ค่ะแบบน่ารักน่ารักตอนนี้กำลังมา
อ๋อเหรอแล้วกำลังจะไปยัง
ก็คือมาแป๊บเดียวไม่ใช่ยังอยู่
อ๋อเหรอ
ยัง
ของพี่ดีกว่า
พี่ส้มดีกว่า
ของพี่เนี่ยทุกคนสามารถไปซื้อกินได้สบายๆเลย
นั่น
พี่ทำน้ำพริกซึ่งต้องบอกว่าเป็นน้ำพริกช่วยชาติ
ช่วยชาติยังไง
หลายๆคนสงสัยช่วยชาติยังไงคือพี่ชายชื่อชาติตกงานอยู่ ขายน้ำพริกช่วยชาติ ขายน้ำพริกพี่กับน้ำปลาร้านะคะเป็นน้ำปลาร้าของพี่หม่ำแล้วก็น้ำพริกเนี่ยมีเยอะเลยหลายรสเลย
มันต้องพยายามดิ้นรนนะเราอยู่อย่างแจ็คเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาขายนู่นขายนี่พี่ผัดอะไร
พี่ผัดตอนนี้ขายปลาสลิดคือเราช่วยชาวบ้านแล้วเขาเนี่ยผลิตแล้วเราก็จะช่วยเขาขายใน IG เราขายทุกคนอะไรอย่างนี้เนาะ
ถือว่าเป็นอาชีพเสริมของแต่ละคนเนาะ
เหมือนพี่คิงทำก็คือของชาวบ้านแล้วก็มาขายต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือเอากำไรกับชาวบ้าน
เฮ้ย
สร้างงานสร้างรายได้กับชาวบ้าน
ชาวบ้านได้มีอาชีพ
อะไรฮะ
ก็ของแม่นะเราเปิดช่องทางหน้า Facebook TikTok ของแม่คนติดตามเยอะก็เลยแบบไม่คิดค่ารีวิวทุกคนส่งสินค้ามาเราก็เลยสินค้ามาแต่เราได้ไม่คิดค่ารีวิวเนี่ยต้องช่วยค่าเน็ตเป็นเปอร์เซ็นต์การขายไงแต่ถ้าแล้วแบบไม่ได้ผลิตเองขายฟรีนะ
เลี่ยงภาษา
แต่บวกนะอะไรแบบนี้ก็เป็นรายได้เข้าบ้านเพราะเราก็ต้องจ่ายค่าเน็ต
เนี่ยพอมีรายได้ก็แสดงว่าคิดนั่นแหละ
แต่เราไม่ได้ลงทุนเองแบบเจ๊เขา
ไม่
ได้คิด
มันแบ่ง GDP
ไม่ปกติคนส่งสินค้ามา
รีวิวไงไม่ได้คิดไงแต่ฝ่ายบัญชี
อันนี้รีวิวฟรีไงคะช่วงโควิดอ่ะแล้วเราก็เตรียมโครงการจะแจกของทางไปรษณีย์อะไรพวกนี้
มา
เปิดศึกกันเลยดีกว่าคุณน้อง
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องกับที่เราคุยกันไปเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับเกี่ยวกับอาชีพของคน เปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้ เปลี่ยนอาชีพแล้วรวย
ยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกยกย้ายยกย้ายยกย้ายสายสะโพกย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 
และน้ำฟ้าตอบว่าราศี พฤษภพี่แจ็ค
แจ็ค ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่แจ็คครับ
เพราะว่า เห็นพี่แจ็คทำอะไรหลาย ๆ อย่างในช่วงนี้ค่ะ คือไม่ได้แค่งานแสดงใช่ค่ะยังแบบทำเพลง ทำอะไรนะรีวิวสินค้าใดๆ
ใช่ใช่
เป็นผู้กำกับด้วยนะ
จริงเหรอคะ
เป็นผู้กำกับด้วย
ไปถึงผู้กำกับ
หนังพี่ห
หนัง
เป็น
ผู้กำกับแบบผู้กำกับออนไลน์ผู้กำกับออนไลน์ไม่ค่อยไปกองครับก็ดูผ่าน ในมือถือเอาครับ
ก็ตอบพี่แจ็คนะคะมาถึงชิปปี้ค่ะ และชิปปี้ตอบว่าราศี มังกร
พี่แมนนะครับ
เพราะอะไรถึงเป็นพี่แมนคะ
เพราะเวลามีลูกเราก็เปลี่ยนเป็นอาชีพเป็นคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาเปลี่ยนอาชีพเป็นคุณพ่อ
น่ารักอะผมชอบการตอบของเขาอะ
ก็พอแบบมีเบบีเขาก็จะช่วยนำโชคลาภมาให้เราด้วยอะไรแบบเนี้ย
คิดว่าพี่แมนน่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร
ใช่
เช่นงานแสดงงานอะไรเขาไม่มีแล้ว
อยู่ด้วยแต่ว่าหลักๆที่มันออกไม่ได้ก็คือต้องเป็นพ่อแล้วก็ต้องเป็นพ่อตลอดชีวิตแบบเนี้ย ก็เลยแบบ น่าจะเป็นอาชีพหลักของเขาอาจจะเป็นคุณพ่อแล้วก็ยังรับงานอื่นๆอยู่
ความคิดดีครับ
มาถึงพี่หยวนค่ะแล้วตอบว่าราศี กุม น้องเชอเบล
ทำไมถึงเป็นเชอเบล
จากที่คุยกับน้องเชอเบลนะผมรู้สึกว่า คืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนอาชีพหรอกแต่ผมเหมือนกับว่าน้องเขาทำอะไรเพิ่มเติมอ่ะ น่าจะรวยครับ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาไปศึกษาอะไรหลายๆอย่างนะ
ทำอะไรเชอเบลทำอะไร
ช่วงนี้กำลังเรียน จิตวิทยาออนไลน์ค่ะ
จิตวิทยา
ใช่ค่ะคือเหมือนแบบว่าเราจะรับปรึกษาให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเพราะเราเคยเป็นแล้วก็หรือว่าใครมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาก็เข้ามาคุยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือน เชอสังเกตตัวเองว่าเชอจะเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนเรามักจะให้คำแนะนำจากบุคคลที่สามคือจะไม่ได้ว่าแบบอยู่ฝั่งเพื่อนด้วยคือเราจะเป็นคนกลางแล้วก็มองจากคนนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็เลยแบบว่าเริ่มศึกษาเพราะเราสนใจเกี่ยวกับความคิดความอ่านของคน
แล้วเขาเป็นคนแบบ
แต่นักจิตวิทยานี่ดีนะ นักจิตวิทยานี่ต่อไปจะเป็นอาชีพที่
สำคัญ
คนต้องการ
และคนต้องการ
AI ทำแทนไม่ได้
ใช่
มาถึงพี่พศค่ะ
พี่พศลุงนนท์
เฮ้ยพศอานนท์พศลุงนนท์ก็ได้นะพี่พศตอบว่าราศี พิจิก พี่ผัดไทย
แม่ผัด
ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าพี่ผัดไทยเขาแก่ขึ้นทุกวันทุกวันแล้วแบบกระดูกกระเดี่ยวมันไม่ดีแล้วไงก็คือเขาน่าจะเปลี่ยนจากอาชีพนักแสดงเนี่ยไปขายปลาสลิดเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าขายปลาสลิดอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเขาขายปลาสลิดเนี่ยนะมันจะถูกทางเขา
นี่พี่พศให้ออกจากวงการเลยเหรอครับ
ก็ดูท่าทางจะไม่ไหวแล้ว
ยังแข็งแรงอยู่
พี่ผัดไทยนะ
มาถึงแจ็คค่ะเมื่อไหร่จะออกจากวงการคะ
เอาวงการออกจากผมดีกว่าครับผม
แล้วแจ็คตอบว่าราศี มีนพี่จิ้งหรีดขาว
คือพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะมีอาชีพเสริมคือ คนรอดูเขาซื้อ คนเนี่ยตามเขาเยอะมากในไลฟ์เนี่ยคือถ้าคนไม่รู้จริงเนี่ยเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับมูเตลูของเขาที่เขาแบบนับถือก็คือจะเป็น
แม่แก่นแม่แก่น
แม่แก่น
ราศีใดในช่วงนี้ เงินช็อตกระทันหัน
จริงอะไม่ได้เตรียมตัวว่าจะต้องเจอโควิดเจอสถานการณ์แบบนี้มันตกใจนี้คือไม่มีเงินที่จะ support ครอบครัว
มันก็ช็อตกับทุกราศีแหละตอนนี้ แต่เขาจะช็อตหนักเพราะว่าเขาเป็นผู้นำ
เรื่องนี้แหละครับคือเรื่องที่ต้องระวังเพราะมันจะทำให้เงินช็อต
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทีโคบอลมีตัวยามิโคบารามีรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ เครื่องดื่มอิชิตัน วิตซีซี
ราศีใดในช่วงนี้ เปลี่ยนอาชีพแล้วรวยอาจารย์ตอบว่าราศี มีนพี่จิ้งหรีดขาว
คือพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับมูเตลูของเขาที่เขาแบบนับถือก็คือจะเป็น
แม่แก่นแม่แก่น
แม่แก่นนะครับแม่แก่นของต้นมะขามนะครับก็คือ
แต่หมดแล้วนะต้นมะขามเนี่ยหมดแล้วนะทำไมยังมีขายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวอธิบายที่หลังอธิบาย
คือผมมองว่าอาชีพเขาเนี่ยน่าจะมีได้หลากหลายทางเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งผมเชื่อว่าราศีเขาเนี่ยน่าจะใช่แหละน่าจะทำอาชีพเสริมแล้วจะรวย
มาถึงพี่จิ้งหรีดขาวเลยค่ะแล้วพี่ตอบว่าราศี ตัวเอง ราศีมีนพี่จิ้งหรีดขาว
เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนต้นนั้นมันหมดก็จริงมันมีผงไง เรามาทำเป็นเรซินผสมผงแก่นมะขาม อันนี้ชุดนี้ต้องบอกว่าเส้นนี้เราจะสร้างโบสถ์ แล้วก็มีคนแบบศรัทธาก็เหมือนว่า เช่าไปบูชาอะไรเงี้ย
เราจะไปคือเหมือนว่าเราจะไปบริจาคสร้างโบสถ์
เราสร้างเลยเราสร้างเลย
เหรอ
สร้างเลยเป็นเจ้าภาพเลยค่ะ
ว้าว
ก็เลยเกิด รุ่นเป็นผงค่ะผงแม่แก่นมะขาม ถึงว่าบอกหมดแล้วใช่ไหมคะคราวนั้นคุณนุ้ยสุจิราเนี่ยเขาบอกว่าผงอย่าทิ้ง ผงเนี่ยเขาจะโรยโบสถ์ไงตามฐานโบสถ์ตามฐานพระซึ่งมงคลอยู่แล้วเราก็เลยมาทำแบบนี้แนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะพี่ผัดตอบว่าราศี
ตกใจคุณพจน์ตอบ
แล้วพี่ผัดตอบว่าพิจิกตัวเอง
เพราะแม่
จะเปลี่ยนอะไรอ่ะ
จะมาขายปลาสลิดแล้วเหรอแม่
ปลาสลิดนั่นช่วยเขาแต่ตอนนี้อันนี้เป็นโครงการนะขอให้ทำได้คือตัวเองนะมีตึกแถวอยู่ที่บางแสนใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยมันมีอีก5ห้อง คือพี่อยากได้หมดแล้วก็คุยกับลูกว่าอยากจะทำเป็นสถานเลี้ยงคนชราหมายถึงว่า อยากจะทำ
ตัวเองมาก็เถอะหาเพื่อน
แล้วก็จะพาแบบดูแลให้อะไรเงี้ยมีหมอ มีเจ้าหน้าที่อะไรให้หมด
จะลูกแม่เนาะ
ไว้เป็นเพื่อน
จ้า
ด้วย
ก็ให้เป็นเพื่อนเราด้วยแหละ บั้นปลายก็คงจะต้อง
ไม่เศร้าไม่เศร้า
นั่นแหละก็เลยกำลังเนี่ยอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้ทำหยุดพูดได้ไหม
อย่างนี้นะคะ
ข้างนี่พูดไม่หยุดเลยอ่ะ
ถ้าหากยังไม่ถึงสิตางกรุณาปิดไมค์ให้ด้วยนะคะ
คือเขาจะเห็นด้วยตลอด
ค่ะอ้าวเขาเพิ่งรู้เสียงเขาออกเหรอ
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าทำสำเร็จจริงๆอ่ะจะให้คุณไปอยู่ด้วยจ้ะแล้วให้คุณไปยืนทำยังไงนะสะบัดสะบัดอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวจองไว้ด้วยเพราะไงลูกหลานไม่เลี้ยงอยู่แล้วดูทรง
นั่นแหละค่ะก็เลยมีโครงการในใจว่าบั้นปลายเนี่ยอยากจะทำนี่แหละดูแลผู้สูงอายุ
เฮ้ยแต่ก็เป็นไปได้
ไอเดียดี
แล้วผมคิดว่าตอนนี้นะในระบบเขาเรียกการรักษาหรือดูแลผู้ป่วยสูงอายุนี่มันกำลังเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ต่างประเทศเขาฮอตฮิตนะ
ใช่แล้วทำเป็น community เนอะคนแบบว่าผู้สูงอายุจะได้ไม่เหงาไม่หงอยไงมันได้มีเพื่อนจริงๆเดี๋ยวนี้
แล้วก็มีหมอมีการแพทย์ให้หมดมีการดูแลอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงเทพนาจาค่ะ
ไม่ใช่มู่หลาน
เพราะว่าราศีมังกร
คือ ที่สอบมังกรเนี่ยตอบก่อน แต่จะเลาะลบไม่ทัน ความจริงเห็นด้วยมั้งแต่คุณจิ้งหรีดขาวเลยแต่ดีเจแมนนี่ คือเราเป็นแฟนคลับของภรรยาเขาไง
ใบเตย
แล้วทีนี้แล้วเขาต้องมีอะไรเด็ดๆออกมาอีกหลังจากที่มีลูกแล้ว ที่น้องชิปปี้บอกเห็นด้วยเลยว่าสองคนนี้ผัวเมียเนี่ยเขาเก่งทั้งคู่เดี๋ยวก็ต้องมีรายการเด็ดออกมาค่ะฉันติดตามใบเตยอยู่ไง
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ
เป็นอะไร
เริ่มขายพระที่ตัวเองเช่าบูชาไว้
เริ่มปล่อยแล้ว
เริ่มไปเรื่อยๆแล้วนะฮะพี่ส้มพี่ส้ม
พี่ส้มตอบว่าราศีมีน นี่จิ้งหรีดขาวเพราะอะไรคะ
จริงๆแล้วมองแบบเหมือนกลางๆอาจจะไม่ให้จิ้งหรีดโดยตรงนะแต่ว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ราศีมีนอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างจิ้งหรีดก็มองว่าจิ้งหรีดเขาเป็นคนขยันเขาอยู่เฉยๆไม่ได้เขาอยากทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็มองว่าเอ้ย เขาน่าจะต้องมีอาชีพเสริมที่มันปังแล้วเราก็มองไปถึงลูกสาวเราลูกสาวเราเกิดราศีมีนเราก็มองว่าลูกสาวเรากำลังทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะปังอะไรอย่างเงี้ยก็มองแบบนี้คิดเข้าข้างครอบครัวค่ะ
นี่ไง
พี่แมนตอบว่าราศีตุล แม่ติดตา
โอ๊ยตอบกันไปตอบกันมาน่าจะคิดอะไร
เพราะว่าจำได้ไหมฮะช่วงโควิดแรกเลยเนี่ย มันเงียบเหงาแล้วก็ทุกอย่างมันดูแบบซบเซามากๆแต่ตอนนี้ก็หนักเหมือนกันแต่ว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยโด่งดังขึ้นมาได้จากแบบอะไรก็ไม่รู้อะแล้วดังแบบ สุดๆเลยแต่ตอนนี้เนี่ย มันทำให้ พี่สิตางเนี่ยเขาก็คงเจออะไรมาเยอะแยะมากมายจนแบบว่าโอ้รีวิวอะไรคือแบบรับโชคเยอะมากแต่ว่าผมเชื่อเนี้ยเขาอาจจะต้องเปลี่ยน การรีวิวอาจจะแบบ ประมาณหนึ่งแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนมาค้าขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็น่าจะเอาตัวรอดได้เขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ อยู่ได้ทุกสถานการณ์อ่ะมันเป็นเรื่องแปลกอ่ะ1 ใน 100อ่ะ
สะเทินน้ำสะเทินบก
ใช่ที่เขาผุดขึ้นมาในระหว่างที่
ผุดขึ้นมา น้ำท่วมไหมพี่แมนตอนน้ำท่วมไหม
น้ำท่วมด้วยแล้วก็เขาก็จะลอยมาติดคออาจจะบ้าเหรอเขาเป็นคนก็เขาก็อาจจะเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนไปทำอาชีพอื่น
มาพี่คิงค่ะแล้วพี่คิงตอบว่าราศี มีน
พี่จิ้งหรีด
คือ ผมได้คุยกับพี่จิ้งหรีดขาวใช่ไหมตอนช่วงพักเนี่ยก็บอกว่าพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยเขาก็มีทำขนมบราวนี่ด้วยแล้วก็ เป็น commentator ด้วยแต่ผมว่า2อาชีพเนี้ยในช่วงโควิดเนี่ยเราเห็นกันเห็นเลยว่า มันไม่ เขาเรียกว่าไม่ยั่งยืนแน่นอนรวมถึงอาชีพลิเกที่พี่จิ้งหรีดขาวทำทุกวันนี้สนิมขึ้นลงลิเกหมดแล้วใช่ไหมหนังกองน่าจะหย่อนหมดแล้วเพราะมันออกงานไม่ได้ แต่อาชีพหนึ่งที่เห็นเลยที่น่าจะรวยแน่และอยู่คู่คนไทยจนกว่าคนไทยจะตายจากไป
นั่นคือ
เจ้าแม่ ผมเชื่อว่า ทุกเดือนเนี่ยมันมี2งวดอยู่แล้วสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่สามารถทำอาชีพนี้ได้แล้วแม่จะสามารถขายมะขามได้ทั่วประเทศไทย
แก่นมะขามแก่นมะขาม
อาชีพที่น่าจะรวยก็คือรับซื้อแก่นมะขามทั่วประเทศ
มาถึง
เป็นไปได้นะ
ไอเดียดี
แล้วชาเบลตอบว่าราศีเมษ
พี่คิง ทำไมจะเป็นพี่คิง
ก็ตั้งแต่เริ่มรายการมาเขาก็ขายถึงปลาเผาอะไรของเขากุ้งเผาใช่ไหม
กุ้งเผาครับ
ก็เลยคิดว่าหลังจากวันนี้แหละเขาน่าจะเปลี่ยนอาชีพไปทำร้านของเขาเต็มตัวอะไรเงี้ยก็น่าจะแบบว่าดีขายดีขึ้นเพราะว่าช่วงนี้คนก็คงอยากกินอะไรเยอะแยะไปหมด
ชื่อแบรนด์อะไรนะ search ยังไงพี่
ก็เข้าไปใน Facebook คิงก่อนบ่ายอย่างเดียวนั่นได้เลยแล้วกุ้งเผาของผมจัดโปรโมชั่นพิเศษหลังโควิดด้วย
ยังไง
ซื้อครบ100ตัวแถมฟรีเจ้าอาวาสมา ชักบังสกุลให้ด้วย
ไม่ใช่กุ้งเผาที่เราไป
100ตัวเลยเหรอ
ไอ้บ้า
เผากุ้งไม่ได้กุ้งเผา
มาอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วรวยคือราศี
มีคนถูกไหมครับ
มีคนตอบ ผิดนะครับ
อ้าวโหเราพูดหมดเลยเหรอ
ธนูครับ
เฮ้ย
ราศีที่ในช่วงนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วรวยได้แก่ชาวราศีธนู ขอให้สิ่งนี้เป็นความสุขว่า เอาละในเมื่อสถานการณ์อย่างนี้เจอวิกฤต ราศีไหนเจ้าที่จะมีโอกาสในการเริ่มต้นลงมือกระทำ อย่าหมดความหวังและกำลังใจชาวราศีธนูใน2 ปีจากนี้จะรวยจะมั่นคง แต่หลายคนก็บอกยังตกงานยังลำบาก ดาวความรวยอยู่ไป2 ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่5 ธันวาคมปีที่แล้วอยู่ไป2 ปีครึ่ง นี่เพิ่งผ่านมาแค่ค่อนปีเองนะครับดังนั้นถ้ามันยังไม่รวยมันก็ต้องเปลี่ยนอาชีพแปลว่าอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดช่องเกิดทางเกิดโอกาสขยับขยายในสถานการณ์อย่างนี้เราจะทำอะไรดีที่มันพอจะไปได้โดยใช้ ผ่านสื่อต่างๆที่พอจะพึงมีที่ไม่ได้มีต้นทุนมากมายเหมือนในอดีตอดีตเนี่ยมันต้องทั้งโฆษณาทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุเดี๋ยวนี้มีสื่อช่องทางเลือกอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณแค่ตื่นรู้เรียนรู้ ในยามนี้เพราะราศีธนูเป็นราศีของคนเรียนรู้เพราะคุณจะมีโอกาสรวยถ้างานที่ทำมาตั้งนานแล้วงานที่เพิ่งเสียไปโอกาสทั้งงานที่เคยมีแล้วมันหดหายแล้วดูแล้วดูยาวไกลเปลี่ยนเลยลองหาลู่หาช่องหาทางใหม่ๆรับรองว่าจะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละครับเพราะยังมีเวลาอีกประมาณสักราวๆ2 ปีที่เป็นโอกาสที่คุณจะรวยเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วรวยได้แก่ชาวราศีธนูฟันธงครับ
เปลี่ยนอาชีพตอนนี้เป็นผู้กำกับ
ทุกคนรู้ดีผู้กำกับมือทอง
เปลี่ยนจากผู้กำกับไปทำอะไรไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนเรื่องหนังที่ทำก่อนดีกว่าตอนนี้หอแต๋วแตกภาคที่เท่าไหร่ละ
ภาค8
ภาค8แล้วคิดดูดิ
คือจริงๆอ่ะตั้งใจจะเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะตั้งใจต้องเปลี่ยนตั้งแต่ปลายปีแล้วเพราะว่าตอนนี้กระแสหนังอ่ะหมายถึงว่า เศรษฐกิจทางด้านหนังด้านโรงหนัง
แล้วโรงหนังที่แล้วคนจะไปดูในโรงหนังก็
ใช่มันเปลี่ยนคนมันเปลี่ยนนิสัยการดูหนังมันจะไปดูตาม Netflix ตามสตรีมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปทางนู้นเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นคือแต่แรกว่าจะขายของแต่ขายของต้องขายแต่ต่างประเทศด้วยนะพวกเครื่องความสวยความงามเนี่ยคือคิดไว้แล้วเราเตรียมไว้แล้วแล้วเราก็กะว่าเดี๋ยวเราพอหอแต๋วแตกเรื่องนี้เสร็จก็อาจจะแบบลองเปลี่ยนดูเพราะตั้งใจไว้เปลี่ยนตั้งแต่ต้นปีนี้ที่ผ่านมา
ไม่ใช่เปลี่ยนเรื่องหนังเปลี่ยนอาชีพจริงๆเลยเหรอพี่
เปลี่ยนอาชีพแต่หนังก็ยังไม่ทิ้ง
ค่ะ
ก็นานๆทำทีเพราะตอนนี้เราก็รู้สึกว่า คนดูคนผู้บริโภคอ่ะเขาเปลี่ยนไป
อ้าวแล้วที่ตั้งใจจะไปทำพวกความสวยความงามเริ่มต้นหรือยัง
เขาอันนี้กำลังเริ่มอยู่กำลังคุยกันอยู่แล้วก็มีพวกอาหารการกินเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าเคยดูว่าถ้าทำพวกอาหารการกินเนี่ยไปขายเมืองนอกแล้วจะดีพี่ทำอย่างอื่นไม่เป็นเลย
เป็นผู้กำกับ
เขากำกับหนังมาตลอดทำหนังสือได้กำกับหนังได้แล้วพอดีเราทำหนังมาจริงๆมันไม่ได้รวยอย่างที่ทุกคนคิดหรอกแต่เราโชคดีที่เราเก็บเงินเก่งไงเวลาตอนนี้โควิดมาเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าโชคดีที่เราเป็นคนเก็บเงินรู้จักประหยัดรู้จักเก็บรู้จักนู่นอะไรที่เราอยากซื้อเราก็ซื้ออะไรที่ได้มาเราก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ใช้ส่วนหนึ่งแล้วเราคิดว่าจะไปลงทุนทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็มีเงินที่เราเก็บไว้เนี่ยเอาไปต่อได้
จริง
คืออันนี้ตั้งใจจริงๆตั้งใจว่าจะเปลี่ยน แต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะแต่นานๆทำทีอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนที่เราคุยอ่ะการเปลี่ยนแปลงเนี้ยเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งไปเลยนะมันอาจจะเป็นอาชีพที่2 3 4ก็ได้ใครจะรู้เผลอๆนะบางอย่างเนี่ยที่เราบอกว่าเราเลือกลองทำเล่นๆน่ะกลายเป็นอาชีพหลักของชีวิตเลยนะ
ใช่อาจจะรวยกว่าอาชีพที่เราทำอยู่
แล้วที่พี่บอกว่าแบบพี่จะทำพวกอาหารอะไรเงี้ยเป็นเพราะพี่ชอบชิมแล้วก็ชอบรีวิวถูกไหม
ใช่ชอบไปกิน
ทุกอย่างที่รีวิวอ่ะคนตามไปกินเยอะแยะเลย
คนตามไปด่าหรือตามไปกิน
ไม่ตามไปกินเขาจะเป็นคนที่ชอบกินพวกแบบตามสตรีทฟู้ดมากกว่า พวกตามร้านใหญ่ๆไม่ค่อยไปกิน
นี่ไงอย่างอันเนี้ยพี่พศเนี่ยเขาเป็นคนชอบกิน
เฮ้ย
นี่
ตีนไก่ซุปเปอร์
อันนี้อะไรนี่อะไรร้านก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บยวนอุบล อร่อยมาก
นี่เห็นแค่รูปก็รู้เลยอ่ะนี่คือเราต้องไปถึงอุบลเลยเหรอพี่
ไม่อุบลนี่ที่โชคชัย4นี่เองลาดพร้าวอร่อย
คือเขามาจากอุบล
ใช่เขาเป็นร้านเล็กๆส่วนใหญ่ร้านเล็กๆนี่อร่อยเยอะนะ
โอเคร้านนี้จะตามไปทาน
นี่ จะอมเหรออะไรจาน
อ๋อแกงหอย
แกงหอย
จุ๊บอะนะ
หอยขมหอยขมแกงคั่วหอยขมอร่อยเจ้านี้อร่อยมาก
อันนี้
อ๋ออันนี้ลูกชิ้นปิ้งอันนี้
เตาถ่าน
ร้านอะไรเด็ดลูกชิ้นปิ้ง
นี่แหละร้านนี้แหละอยู่ตรงวัดมหัน
วัดมหัน
เจ้าพ่อเสือสี่แยกคอกวัวเป็นรสลูกชิ้นปิ้งเก่าๆแล้วปิ้งไม้แบบนี้แล้วจิ้มน้ำจิ้มชวบแล้วก็ปิ้งหมูแบบ
เอ้ยหิวกันเลยใช่ไหมคุณผู้ชม
ลูกชิ้นเอ็นเนื้อนี่แบบ
ไม่แป้งใช่ไหมไม่แป้งนะ
ไม่แป้งเลย
โอ้
30ไม้กินคนเดียวก็หมด
เหรอ
ใช่
โอเคช่วงเที่ยงแบบนี้
ไปตามเขาได้นะแต่ไม่ได้เขาไม่ได้ทำช่อง YouTube อะไรนะเขารีวิวลงใน IG
รีวิวไม่รีวิวเพราะว่า YouTube คนพาไปกินกันเยอะแล้วเราก็เลยเนี่ยอะไรที่มันอร่อยจริงๆเราก็มาแนะนำ
เขามีคำโปรยของเขานะ
ยังไงจ๊ะ
เป็นสโลแกนนี่ ไม่อร่อยให้ที ล่าสุดไปดูที่หลังมีรอยเต็ม
ข้อนี้นะคะไม่มีคนตอบถูกเลยค่ะไม่เป็นไรมาลุ้นกันข้อหน้า
ข้อหน้านะครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ถ้าราศีธนูถ้าคิดว่ายังไม่รวยสักทีคิดว่าจะทำอะไรก็ทำอาหารทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันขายง่ายกว่านะครับหรือว่าทางที่ดีก็คือถ้าอยากรวยๆก็ขยันทำงานแล้วก็เก็บเงินครับครับผม
เมษ เมษ เมษค่ะ
พี่คิง
คิงอ่ะไม่ได้เตรียมตัวว่าจะต้องเจอโควิดเจอสถานการณ์แบบนี้มันตกใจนี้คือไม่มีเงินที่จะ support ครอบครัว
เชิญเพิ่งหมดสัญญาแล้วก็ตอนนี้ก็เลยแบบยังไม่รู้ว่าชะตาชีวิตตัวเองจะเป็นอะไรหลังจากนี้เลย
เกก็เล่นไม่ได้ช็อตมันก็ช็อตกับทุกราศีแหละตอนนี้ <laughs> แต่เขาจะช็อตหนักเพราะว่าเขาเป็นผู้นำ
ราศีที่ในช่วงนี้เงินช็อตกระทันหันคือราศี แจ็คนะครับ
อุ้ยหลวงพ่อคุณกูเป็นเรื่องแล้วขอท่านด้วย